นั่นดิ
เขามาสร้างให้ด้วยอ่ะ ใช่ใช่เขาเพิ่งสร้างสดสดร้อนๆเลยอ่ะคุณดีมสำหรับคนที่แบบว่ายังไม่ผ่านอ่ะ ไปเดินให้เขาหน่อยไปคุณเดิน
แบบ
หรือว่ามันเยอะเอ้ยมันเยอะเกินไปเปล่า
ก็เหมือนหนอนน่ะรถด่วนต่อกันเป็นขบวนยาวเฟื้อยเลยเขาจะหยิบ
ยังไง
มินปะเนี่ย
เอาแอดมินหยิบไปเหรอ
เอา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 
มันจะเดินปะแล้วว่าลอย
เราว่าเดินเขาเขาเขาเป็นคนสร้างใช่ป่ะคนนี้เขาเป็นคนสร้าง map อ่ะเขาก็ต้องเขาต้องไปเองได้ดิอย่าอย่า
เขาจะขึ้นไอ้นี่เขาจะขึ้น
เดี๋ยว
เอา
เอาเอา
พลิกล็อกอะ
นอกจากมีไม้แกว่งมันยังมีบันไดตั้งอีกเหรอ
ไว้
Oh my god
โอ้ย my god เฮ้ยคุณดิโมหรือสไตเอกอ่ะเฮ้ยเชี่ย
แล้วคุณลงไปทำอะไรกันอ่ะ
มันเอา
คุณคุณขึ้นคุณขึ้นไป
คุณขึ้นไปก่อน ถ้าคุณขึ้นได้แล้วคุณก็ว่ากันเอาคุณเข้าใจยังเราลงมาทำอะไรกัน คุณเข้าใจหรือยัง
โอ้ยเราไปมาแล้ว
คุณดิโม
แล้วคุณลงมา
คุณลง
มันไหลอ่ะ
เอากบว่าไงคะ ลงมาทำไมคะเนี่ย ได้ เฮ้ยเขาตอบมาได้ปะเขาตอบมาได้ปะโอ้ยขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะเขาตอบบันไดให้คุณดิโมเอาเขาหยุดไม้แกว่งให้จริงๆเหรอคะ ไม้ไม่แกว่งแล้วอ่ะ เราเห็นเขาเปลี่ยนจากไม้เป็นแท่งเหล็กด้วย
ไปด้วย เอาไปด้วย
ได้ลงมาลงโอ้ยเชี่ยมันลื่น กูมาได้ไกลมากเฮ้ยไม้อันนั้นหยุดขยับแล้ว ในที่สุดเขาก็ทำให้มันหยุดขยับแล้ว น่ะเขาทำให้ไม้หยุดขยับหมดแล้ว ที่เหลือก็แค่มึงจะผ่านหรือเปล่า ก็อีกเรื่องหนึ่ง
เขาขอลิฟต์ได้ปะ
เขาจะยกพวกเราแทน
อ้าว
เขาอาจจะอนาถ
อ้าว สรุปก็คือตรงต่อให้บันไดให้ตายข้อไหนก็ไม่สามารถไปได้ สุดท้ายเขาก็ต้องมาแบกอยู่ดี เนี่ยต่อบันไดให้ขนาดนี้ยังไปกันไม่ได้ เอาคิดดูละกัน แอะ
ไปไม่
ตกนะ
ซีไหม you see ไหม your map มันมัน so hard เห็นไหม you ยัง fall down เลยอ่ะ
Yes
ไทยไทยคำอังกฤษค
you จะ fall again เหรอ
พอเขาเปิดได้แล้ว แซวยับ